สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับเราวันนี้พี่ซีนะ คุณย่า พี่ซีจะมากินขนมหวานเป็นลูกรักลูกชุบค่ะคุณย่าพี่ไปซื้อของมาที่ค่ะลูกชุบของเรากองนึง นะ หอมมันกองไว้เดี๋ยวเรามาแกะกัน อืม เดี๋ยว แกะกันนะ เดี๋ยวสั้นๆ เดี๋ยว แกะตัวที่พี่สุดท้ายอ่ะ โอ้โหทุกคนโอ้ โอ้โห เดี๋ยวพี่เขา คือมันมีรสที่หวาน หอมละเอียดบดละเอียดเงียบเลย อืมอืม อืม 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 ที่พี่รักเสียงมาก อืมบอก ไม่รู้ ต้องมองด้วยเขาใส่มา โอ้โห โอ้โห คน มีสีม่วง ห้อง หนัง วันนี้ก็ขอตัวลาไปนะคะ บ๊ายบาย